ออกมาแล้วครับเควันชัยออกได้ดีกว่าครับออกดีกว่าชัดเจนเปิดคะแนนออกไปก่อนเส้นตุนพันปีชูมือด้วยความสะใจแต่ว่าโลดไรเดอร์โลดนะจ๊ะโลดพระรามสองจะตามจะตามทันหรือไม่ทันเนี่ยมันขนาดนี้เพนเพชรเพนเพชรตกเกียร์ห้าแลกเกียร์หก ก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับนากโดด
ในคู่รองสุดท้าย
คู่ที่เจ็ดหรือว่า อี พี ที่เจ็ดนั่นเอง
ปีที่เจ็ด
เราอยู่กับ ผู้ที่จะแข่งขันในคู่ที่เจ็ดนะครับผู้ชายคนนี้ซึ่งขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเทพเจ้าทางฝั่งภาคตะวันออก
อ่ะอยู่มาแล้วเป็นพันพันปี
<laughs> นะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีน้องโนทีด้วยนะฮะแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ช่างตุ่นพันปีครับ
อะไรนะ
ช่างตุ่นพันปีครับ
โอ้โห ตัวจริง
ของดีระยอง
มาจากระยอง
อ่า
นะฮะตัวจริงเสียงจริงเลยพี่ตุ่นพันปีแล้วก็น้องโตคีแนะนำตัวหน่อย
เคครับวันชัยบำรุงสุขครับ
นี่เควันชัยนะฮะวันนี้กับการแข่งขัน NGO ระยะทางหกร้อยเมตรเป็นยังไงพี่ความรู้สึกและความพร้อมในวันนี้พี่ตุ่น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์และยี่สิบอ่ะ
ครับผม ยี่สิบอยู่กับร้อยอยู่นี่เลยของผมแปดสิบอ่า
ก็ต้องบอกว่า ภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
เดินสายแข่งเนี่ยก็จะเป็นพวกสองร้อยหนึ่งเมตรซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ใช่ปกติ
มีปัญหาไหมกับการต้องมานั่งเปลี่ยนระบบรถให้มันเป็น
โอ้โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะ
มันได้นอนเลยดีกว่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นอนเลย
ทำ ทำรถกัน
ฮะ
ทำรถกันไม่นอนเลย
ไม่ใช่นอนแล้วเพิ่งตื่นขึ้นมาไง
อ๋อ
ถามจริงพี่ตุล
ครับ
เวลาซ้อมรถเนี่ยตีจากระยองมาซ้อมนี่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้มาซ้อมนี่ซ้อมที่บ้านน้องน้องเขาเลย
อ่า
ครับ
เฮ้ยบ้านมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเป็นว่า
ถนนแถวบ้าน
ซ้อมแต่บ้าน
กรมทางหลวงก็ช่วยเคลียร์ทางที่ระยองให้ด้วยนะ
ช่วงออกตัวมันจะลื่นๆนิดนึง
อ่านะเคเป็นไงบ้างกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับเครู้สึกไงบ้างน้อง
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยนะไม่เคยขี่ไม่เคยแข่ง
ครับผม
NGO นะ
ครับ
คนเราก็มีครั้งแรกเสมอ
ถูกต้องนะฮะเราดูหน้ามันก็รู้ว่าตื่นเต้นจริงนะ
เออ
เออแล้ว
เฮ้ยแต่มึงอยู่กับปรมาจารย์
เออ
ตุ่นพันปีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
ใช่และโอ้โหดูแฟ่ด้วยนะตุนพันปีเสียโจ้เสียภพระยองโอ้โหหน้าเสือนี่แข็งโป๊ก
ท่านน้าดูอยู่ฝากอาชีด้วยนะ
นะอาเชียอยู่แล้วอาเชียอยู่แล้วนะฮะ
โอเค
อ่ะพี่ตุลฝากถึงแฟนๆชาวระยองนะชาวจังหวัดใกล้เคียงหรือทุกคนที่ช่วยเชียร์เราอยู่หน่อยพี่
อ่าวันนี้มามามาไม่ดีนะแต่แต่ก็สู้สู้เต็มที่อะว่าง่ายๆ
ทุกเต็มที่
สู้เต็มที่
ในในในสภาพที่เราทำได้
อ่า ใช่
เราเต็มที่ของเรา
ครับเป็นที่ของเรา
นะก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วย
อ่า อ่าครับผม
นะครับโอเค
อ่า
ครับผมก็สู้สุดใจครับ
ถึงจะเป็นแบบหน้าใหม่ก็เหอะแต่เต็มที่แน่นอน
ครับผม ครับผม
นะฮะก็นี่คือบทสัมภาษณ์ก่อนแข่งของ
ครับ
พี่ตุลแล้วก็น้องเคนะครับในการแข่งขันคู่ที่เจ็ดของเรานะครับ
ฝากไปด้วยนะฝากช่างตุ่นไว้ด้วยนะถ้าเข้ารอบรอบนี้ผ่านไปได้นะรอบหน้ารบกวนเอาทุเรียนมาฝากด้วย
ครับ ฮะ นะ รออยู่นะนะ
อ่าสวัสดีครับ
ก็ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ด้วยครับพี่ตุ่นพันปีและเควันชัยครับยินดีพี่ชัยครับโชคดีพี่ชัยครับพี่ครับผมขอบคุณมากครับมาแล้วฮะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะช้าไปนิดนึงว่าในช่วง
ครับ
test run เนี่ย
อืม
รถไม่สมบูรณ์
อ่าฮะ
นะครับแต่ก็พร้อมแล้ว
ครับ
สำหรับทีมทีมนี้ นะครับแนะนำตัวนิดนึงฮะช่างครับ
ผมช่างโรจน์พระรามสองครับ
สวัสดีครับพี่โรจน์
โรดพระรามสองโรดไรเดอร์โรดมิวทองหล่อ
โลดทุกโลดทุกอย่างครับ
แล้วก็ตัวขี่คุกบุญ
<laughs>
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับเจมส์ท่าจีนครับ
ชื่อ เจมส์ท่าจีน
ครับ
นี่ชื่อ
เจมท่าจีน
อะไรนะอะไรแตงเอี่ยมนะ
เพนเพชรแต้งเอี่ยมครับ
เพนเพชรแตงเอี่ยมนะฮะ
ก็มาเหมือนกันในรอบเอ่อถังปาก
ครับ
นะมามาในช่างเบียร์จรัญนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ นะวันนี้มาขี่ กลับมาขี่ให้พี่โรจน์พระรามสองอีกครั้งหนึ่ง
แต่ที่แน่ๆเนี่ยหายไปนานเหมือนกันนะสำหรับพิโรจน์นะครับเป็นไงกลับมาครั้งนี้
ครับ
กลับมาครั้งนี้ก็ต้องพัฒนาไปก่อนเรื่อยๆก่อนตอนนี้ <laughs> เพราะว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่
ถือว่ามาดูทรง
ใช่ใช่
นะถือว่าเก็บข้อมูลมาดูทรง
มาวัดระยะมาวัดระยะ
มาวัดระยะค่าวัดระยะแพงเหลือเกิน
ใช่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 
นะแล้วเป็นไงซ้อมรถดีไม่ดีฮะ
ใจถึง ใจถึง ก็ยังอยู่ในระดับแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจากที่สเกลคู่แข่งมาก็อยู่ในในในไซส์ที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงอ่ะ
ไม่ถึง
ครับ
อ่าโอเคฮะ
ก็ก็สูสีหรือว่าสูสี
อ่า
อืม
แล้วเจมเป็นไงการซ้อม
พอได้ครับพี่
พอได้พอใจไหมในเวลาที่ซ้อมมา
ครับ ก็พอใจอยู่ครับ
รถรถพี่โรจน์เขาเซตให้เราโอเคไหมดีเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยครับ
อ่าก็ก็
เข้ามือไหมถือว่าเข้า
เข้ามือ
อ่าเข้ามือนะครับแล้วก็ช่วงที่จะแข่งแล้วอีกไม่กี่นาทีนะครับ
มือ
ใช่ครับ
ฝากถึงอ่าฝั่งอาจารย์โรจน์
ครับ
ฝากถึงแฟนๆน้องๆที่เชียร์เราอยู่หน่อยพี่
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ครับ
ผมจะสู้เต็มที่
นั่นน่ะ
ชื่นใจจริงๆ
สู้เหมือนตอนกินเหล้าหน่อยวะ
เออ
เป็นไงเจมส์
สู้ครับ
เต็มที่นะ
ใช่ครับเต็มที่
เต็มที่ นะฮะก็คือเต็มร้อยอยู่แล้วนะก็พี่โรจน์ให้ใจเราเต็มที่เราก็
ครับ เต็มร้อยพี่
ใจถึงพึ่งได้
ต้องเต็มที่ ใจถึงพึ่งได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะก็ฝากถึงพี่ชายผมด้วย
ครับ
ถือว่าเป็นอาจารย์ของน้องๆหลายๆคน
ตรงรุ่นสองจังหวะนี่ถือว่าตรงรุ่นผมบอกไว้แค่นี้
ครับ ครับ ครับ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ
นะครับอยู่ที่หกสิบฟุตแรกเหมือนเดิม
อ่านะยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับพี่ๆน้องๆหรือว่าหลานๆทุกคนให้กำลังใจพี่ชายผมพี่โรจน์พระรามสองแล้วก็น้องชายผม
อ่า
เจมส์ท่าจีนกับการแข่งขันคู่ที่เจ็ด ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโชคดีมีชัยพี่
เป็นกำลังใจให้พี่โรจน์ครับ
ผมมากครับผมมากครับโชคดีพี่ สู้ตาย <laughs>
เริ่ม
ขอนำทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน NGO Underground ซีซั่นที่สองครับกับ อี พี ที่เจ็ดหรือว่าคู่ที่เจ็ดในวันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ช่างตุ่นพันปีสทโจ้เสียภพระยอง อยู่ใน track A ครับกับเซปิโก้สีแดงขาว ขับขี่โดยเควันชัย พบกับ ช่างโรจน์พระรามสองครับพี่โรจน์ไรเดอร์โรจน์ทุกอย่าง ขับขี่โดยเจมส์ท่าจีนครับมาในเซอร์บิโก้สีเขียวอยู่ใน track B ครับพี่น้องครับ ฝีไม้ลายมือเกียรติประวัติยาวนานพอกันครับทั้งพี่โรจน์พระรามสองและพี่ปีครับ สิงห์ร้าย ระยอง ทุเรียนซิ่งระยองพันปีเสียภพระยองสทโจ้ระยอง track A ครับพร้อมแล้วขับขี่โดยน้องเทวันชัย เจอกับยอดทีมจากฝั่งธนบุรีครับโรดไรเดอร์โรดพระรามสอง ขับขี่โดยเจมส์ท่าจีนเพชรเพชรตังเอี่ยมพร้อมแล้ว คู่ที่เจ็ดครับคู่ที่เจ็ดในวันนี้ครับ NGO Underground ซีซั่นที่สองครับ พร้อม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 แล้ว ออกไปแล้วครับเทวชัยออกได้ดีกว่าครับออกดีกว่าชัดเจนเปิดคะแนนออกไปก่อนเส้นตุนพันปีชูมือด้วยความสะใจแต่ว่าโรดไรเดอร์โรดนะจ๊ะโรดพระรามสองจะตามจะตามทันหรือไม่ทันเนี่ยมันขนาดนี้เพนเพชรเพนเพชรตบเกียร์ห้าแลกเกียร์หกเส้นตุนพันปีจะหนีแล้วตลอดไปหรือไม่เส้นตุนหนีโรดไรเดอร์ตามเส้นตุนหนีหนีเข้าเส้นชัยครับพี่น้องเฮือเฮือเฮือ เรียบร้อยโรงเรียนตุ่นพันปีครับ โอ้โหนี่ฮะนี่แหละฮะตุ่นพันปีครับมหานครระยอง เชื่อเฉือนเอาชนะ พี่โรดพระรามสองโรดไรเดอร์ไปได้ครับ